สวัสดีครับมาพบกับผมอีกทีหนึ่ง
อีหลีนะ
กับช่องพ่อเอวาพาไปดูวันนี้ วันสบายชิวๆนั่งบาร์บีคิวหลังบ้าน ไปไหนไม่ได้ครับ นั่งกินอยู่บ้านนี่แหละ
มันหนาว
บรรยากาศกำลังดี
บรรยากาศกำลังดีเลยเนี่ย
เรากินอะไรสเต็กไหม
ไม่รู้จะเป็นสเต็กหรือว่าจะเป็นหมูย่างธรรมดา <laughs> ตอนนี้ warm เตาอยู่ครับกำลัง warm เตาอยู่
มีต้มเนื้อด้วยเหรอ
มีต้มเนื้อด้วย เดี๋ยวค่อยมาดูกันทีละนิดทีละนิดนะครับ
อ้อนระดับหัว เสียงบอกบอกขึ้น
สูตรไหนชาววัง ชาววัง
เอาอะไรนะนาย
วิ่งสองรอบไหม
จะวิ่งสองรอบ
นี่กับซัมแดงแล้วเนี่ย
สุดยอดสุดยอด นี่รอบเดียว รอบเดียว3 กิโล
หน้าร้อนแล้วเราต้องออกกำลังกายวิ่งลดไขมันเราสะสมไว้ตอนหน้าหนาว
กิโลกว่าเอง
แซ่บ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 ครับแซ่บแซ่บ นี่ไงปุ๊ กับแตงอร่อย
อร่อยไหม ร้อนเจ็บ
สเต็กบ้านเรา
แล้วหลับเจ็บ
ไม่ใช่สเต็กฝรั่งเลย เป็นสเต็กบ้านเรา
โอโยโอโยอโย ต้องผ่านโอโย
เดี๋ยวชิมให้ดู
ยอด สุดยอด
บ้านฝรั่ง ขันไม่มีข้าวเหนียวนะ สเต็กสเต็ก
อันนี้สูตรเด็ดของลี
กล้ามเนื้อไอ้โรนลโดถ้ามันวิ่งเยอะๆนี่กล้ามเนื้อตรงนี้นี่มันมาถึงหัวเข่าเลยดิ
โอ้คนนักกีฬา ของเราแค่พอได้ออกกำลังกาย
แต่เวทมันเล่นหนักด้วยเนาะพวกนี้เนาะ
งานเขาคือการออกกำลังกายคือ การเข้ายิมงานเขา
สบายชิวๆแล้ว แดดส่องฟ้าอากาศกำลังดี หลังจากที่เราหนาวมาหลายเดือน
พี่ขอหลอดหน่อยเอาหลอดให้เขาหน่อย
บอสถ้ามันทำแบบ
หลอดยาวๆ
ไม่หนาว
หลอดเขียว
นี่ไม่หนาวยัน2 ทุ่มอ่ะ เย็นๆอากาศจะชื้นๆลงนิดนึง เริ่มจะไม่หนาวแล้ว
ก้อนนี้ก็กินให้มันหมดเด้อ
อันนี้มันจะเบิดแล้วนี่
โอ้ยผมในใจเฮ้ย
ต้ม
เก็บพริกมาพริกน้อยพริกอะไร
ออกหวานๆรสชาติ มาปรุงเพิ่มเป็นรสชาติไทยน่าจะอร่อยนะผมว่า
มันไม่เจ้มจนว่ะ มันจืดไป
นี่ถ้าเกิดวิ่งอ้อมไปตรงนี้
อ่ะรั่วไหม
3
เอาเลยถ้าอ้อมใหญ่อะ ถ้ารอบใหญ่เลย
มันหลายเส้นทางในที่วิ่งอยู่เนี่ยประมาณ
เห็นเนื้อ
3.6 3.5 กิโล
นี่
นั่นน่ะ เห็นเนื้อไม่ได้เลย
ไม่ต่ำกว่า7 โลอ่ะ
ฮะ
ส่วนวิ่งอ่ะ
ซ้อมกีฬาใช่ไหม
ซ้อมกีฬาแล้วเขา
แต่จริงๆอะวิ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดอย่างต่ำๆอะต้อง5
วิ่งวันหนึ่ง
กิโลเด้
พี่ไทยอันนี้ของพี่ไทย
คือวิ่งให้ได้30 นาทีอะ
ส่องยัง
หมูต่อเครื่องต่อเครื่อง
ซ้อมบอล
ซ้อมเป็นตัวแทนของจังหวัดเลยไปเตะอยู่
ต้องบล็อก
ไม่
บล็อกแก
แต่นี่
บล็อกอะให้เฟซบุ๊กบล็อกแก
เชื่อไหมไม่เคยวิ่งได้ขนาดนี้นะ ผ่านไปนานมากตั้งแต่อายุ10 กว่าแล้ว มันเริ่มวิ่งแต่ว่าวิ่งแรกๆก็วิ่งได้2 กิโล
ถ่ายวีดีโอ
กิโลนึงแล้วก็เดินอีกหน่อยนึง2 กิโลนี่ก็เริ่มมันก็เริ่มดีขึ้นนะ
ได้3 กิโลคือจะดีอยู่ว่ะ
ห้ามมี
ไม่ได้ลองวิ่งสักที
ได้โบ้ได้ไอโบ้ได้ แต่ว่ามันจะได้แบบเดินบ้างอะไรบ้างเงี้ยเพราะว่าอายุด้วยและอะไรด้วยมัน ไม่ได้ฟิตมีตลาดรองรับอยู่แล้วไงใช่ เพราะไม่มีใครคือ เขาเรียกว่าอะไรวะอย่างกับข้าวอ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยว
อยากทำเองก็ทำได้
เอาไว้เจอกัน คลิปหน้า นะครับ ตอนนี้หนาวมากนะครับ โอเค